เท่าที่ผมไปดูคอมเมนต์มา ดูเหมือนว่าซองพกจะมาแรงสุด ผมคงจะหยุดอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วสินะ เอาล่ะคลิปนี้เราจะมาในนามอะไรดี ไม่รู้ช่างแม่ม แล้ววันนี้ผมจะมาเล่นซองพกหรือ เอ็ม หนึ่งแปดเจ็ดสาม ให้คนดูรูปงามได้ดูกันนะครับ แต่ไม่รู้จะจบอันดับเท่าไหร่นะ ไปกันเลย และในขณะที่ผมจะวิ่งอ้อมไปด้านหลังบ้านเขียว มือดีผมที่ฉายเดี่ยวก็ได้ไปเที่ยวสวรรค์ซะแล้ว ผมที่เห็นแววไม่ดีเลยเลี้ยวกลับทันทีก่อนที่จะซัดไอ้หน้าหมีลงไป แถมวลีเด็ดลุงโทนี่ให้ด้วย ตายไปซะไอ้หน้าหี และผมก็ได้วิ่งมาเจอหนุ่มผมม้าหน้าเต๋อที่ยืนเอ๋อโคตรนิ่ง ผมเลยจะวิ่งไปใกล้ๆ เพราะไอ้ปืนนี้มันยิงไกลไม่ได้ แต่เขากลับตั้งไอ้วอลมาดักหน้าผมซะงั้น ก่อนที่การประชันอันดูเดือดเลือดพล่านกลางเนินดินจะเกิดขึ้น และก็เป็นฝ่ายผมที่ระดมกระสุนที่อุดมไปด้วยธาตุเหล็กส่งเขาไปกินสเต็กที่นรก แดกให้อร่อยนะไอ้สัสและเพื่อนเขาก็ได้เข้าสู่หมวดนักกีฬาทีมชาติ น่าจะหวาดระแวงสุดๆ แต่เขาก็ต้องหยุดเพื่อเติมยา แล้วก็หน้าขมำลงไป จากนั้นผมก็ได้วิ่งมา ด้วยความที่มีสายตาของพญาเหยี่ยว ก็ได้เหลียวไปเห็นคนที่กำลังรอของ ผมจึงไม่รอช้างัดประตูวาร์ปขึ้นมา และได้ใช้ flicker เข้าหาศัตรูก่อนที่จะยิงขู่ไปสองนัด แต่ก็ทำได้แค่สะกิด ผมเลยตั้งจิตพร้อมไล่คาถาจงขิดจงขิดสะกิดเข้าไปอีกที แต่รอบนี้ขิดจริง และผมก็โดนสิ่งที่เรียกว่าหิวคิวเข้าสิง เลยรีบวิ่งไปหาศัตรูที่อยู่ตรงหน้า ก่อนที่จะใช้ท่าเช็คระยะเป็นหนึ่งที แต่ก็จมธรณีอยู่ดีเพราะศีรษะเขามีแรงดึงดูดกระสุน จากนั้นผมก็ได้วิ่งมาที่หอนาฬิกา และได้พบสองหนุ่มบ้ากาม เลยจะทำการสะกดรอยตามเพื่อหยุดความเร็วทรามของพวกเขา และมันก็เข้าแผนผม ในขณะที่เขายืนนิ่งพอช้อปปิ้งอยู่นั้น ผมก็ได้เข้าหลังทันที แต่ปืนแม่งยังเบา ผมเลยเปลี่ยนแผนมาเฝ้าประตูแทน และหนุ่มเสื้อแดงก็วิ่งมาทางผม ก่อนที่เขาจะล้มคุบหนูลงไป และพ่อผมที่ตัดมาอีกทีก็ถูกคืนชีพขึ้นมาซะแล้ว พื้นที่มันก็มาเต็มถูกเวลาจังนะไอ้สัสจากนั้นเราก็ได้วิ่งเข้าวง และในขณะที่ศัตรูกำลังสนใจมือดี ผมก็ได้ซัดเข้าทันทีและดึงมือดีขึ้นมา และดูเหมือนว่าข้างหน้าจะมีหนุ่มสุดซ่าขับรถเข้ามาชาร์จ แต่เขาช่างมีบังอาจเยี่ยงนัก ผมเลยยัดกระสุนเข้าหน้าเขาไปหนึ่งนัด ก่อนที่จะซัดต้นไม้ไปอีกสองเพราะกูลนไอ้สัสและดูเหมือนว่าพ่อหนุ่มคนนี้จะเป็นคนสุดท้ายของตี้ แต่เขาก็มีความคิดที่ห้าวหาญทุ่มเททั้งกายและวิญญาณ พุ่งทะยานใส่กระสุนปืน และเขาก็ลงลงแบบฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น จนต้องกดเกมใหม่กันเลยทีเดียว ใจเองแม่งได้วะแต่ไปฝึกมาใหม่นะไอ้สัสและเราก็มาสะดุดที่ปั๊มน้ำมัน ก่อนที่จะมีการห้ำหั่นครั้งใหญ่เกิดขึ้น ซึ่งมือดีผมที่แชทเด้งได้หงายเก่งลงไป จากนั้นมันก็ถึงเวลาที่ผมจะพังงาดผมเลยงัดสเต็ปจงอางโดนน้ำร้อนลาดเลื้อยปาดหน้าปาดหลังหวังจะได้สักตัว แต่แม่งปืนก็เบาเกิน ผมเลยจบ turn ในที่สุด ถ้าปืนอื่นนะกูให้สิบเลยสัตว์ควร และต้องขออภัยที่ผมจบอันดับต่ำกว่านี้ไม่ได้ แต่ถึงจะจบอันดับไหนก็เป็นที่หนึ่งในใจเขาไม่ได้อยู่ดี แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม